สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community ค่ะ อย่างเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เจโทร เรือยอชคาทามาราน ซึ่งมี สาม ชั้นนะคะ สร้างที่สิงคโปร์ค่ะ เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วในเรือที่ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เวลาเรามาท่องเที่ยวแล้วเรามาพักค้างอยู่กลางทะเลกลางคืน ใครดูแลปากท้องของเราเล่า เรามาดูกันค่ะ ว่าเขาจะหาอะไรให้เราทานได้ดีนะคะ ขนาดไหน จะต้องมาหาคนนี้เลยค่ะเจ้าของรายการปลาวาฬเกยตื้น คุณวาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวานแนะนำตัวอีกที แต่ทุกคนคงรู้จักคุณวานอยู่แล้วนะคะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ ชื่อวานนะคะ ของถ้าดูเพจเพจนะคะ ก็คือบัวยาชัตเตอร์นะคะ ขอยินดีต้อนรับคุณหมอเลย ดีใจมากเลยค่ะได้เจอคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ หมอจะได้ทานอะไรเนี่ยในเรือลำนี
อาหาร้ที่เราเตรียมไว้นะคะทุกทริปนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีส้มตำถ้าตำสดๆบนเรือนะคะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ แล้วก็มีบาร์บีคิว
อู
บาร์บี้คิวนะคะ คือท่านละสองไม้ หรือมีหมูย่าง
ค่ะ
มีซีฟู้ดก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกนะคะ
อือหือ
ผลไม้ snack ขนม มะม่วงน้ำปลาหวานหมดไปแล้ว
มันน้ำอร่อยมาก อร่อยมากคือ
<laughs> คุณหมอทาน
มีความรู้สึกว่าคัดสรร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คัดสรร เลือก
เลือกวัตถุดิบด้วยใช่ค่ะ
เลือกของอย่างใส่ใจ อันนี้เนี่ยได้ยินมาว่าได้จากชาวประมงเลย เราก็ดีใจมากเลยนะอันเนี้ย
ใช่ค่ะ อย่างปลาหมึกเนี่ยก็เอาจากชาวประมงได้เลย
อืม
ก็มีส้มตำที่ตำสดๆ ลูกค้าตำเองก็ได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มีสูตรที่ตำ
แล้วถ้าลูกค้าทำไม่เป็นล่ะ ช่วยลูกค้าไหมอ่ะ
ช่วยค่ะ ตำ ตำให้ค่ะแล้วก็มีปลาร้าด้วย
<laughs> ค่ะ ตำโชว์เลย
อร่อย ได้เลยค่ะ คุณหมอทานปลาร้าไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอช่วย ทานค่ะ
โอ้เก่งมากเลย
อุ๊ย ตายแล้วออกทีวีแล้วทานปลาร้าไหมทานค่ะ ชอบมากเลยใช่
<laughs> คุณหมอทานเผ็ดไหม
ทานเผ็ดแต่ว่าอันนี้ดีแล้วค่ะกำลังงาม
สี่นะโอเค
อ๋อ ตอนแรกใส่พริกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ พริกกระเทียม
โอเค กระเทียม
หรือลูกค้าตำเองได้
ค่ะ
บางคนก็ชอบพริกแห้ง แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
อือหือ
อย่างนี้นะ
ระวังนะคะ ใครทำเลสิกมานะคะ
<laughs> ใครทำอะไรสิ
อย่าเพิ่งรีบตำ อย่าเพิ่งรีบโดนพริกอย่างนี้นะ หรือถ้าทนไม่ได้อยากจะทำ อย่าลืมแว่นกันไว้นะ เพราะ เพราะเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศโอเค
ใช่ค่ะ ก็บุกหน่อย
นี่หนูชอบทำกับข้าวเหรออื
ใช่ค่ะจริงๆว่าทำอาหารเยอะอะค่ะ
ม ดีจังเลย
เราก็เลยคัดสรรเรื่องอาหารไว้ให้ลูกค้า
ซึ่งอันเนี้ยทำให้เรารู้สึกสบายใจมากเวลาขึ้นเรือ
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ ก็มี
นี่อะไรคะ
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อม
น้ำปลาจริงๆลูกค้าทำเองได้เลยนะคะ
ใส่น้ำปลานิดนึง โอเค
แต่ว่าคุณหมอทานปลาร้าได้
เดี๋ยววันนี้อาจจะทำเป็นหลังจากที่ดูวันนี้ไป
ใช่
ปลาร้านี่เป็นปลาร้าสำเร็จเหรอคะ
สำเร็จปรุงรส อันนี้ของวานเองนะคะ
อืม อ๋อเหรอ คุณมันทำเองด้วยเหรอ
คือถ้าลูกค้าขึ้นของบริษัทเราก็จะมีปลาร้าให้กลับบ้านไปทาน สองขวดฟิลเตอร์เล็กๆชอบค่ะอันนี้วันก็ส่งทั้งส่งออกแล้วก็ส่งทั่วประเทศอยู่ค่ะ
โห แสดงว่าชอบทำกับข้าวจริงๆเลย อ๋อ ยอดเยี่ยมเลย
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อืม หอม
หอมค่ะ อันนี้ใส่น้ำพริกใส่อะไรก็ได้ อันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบเอาขอกลับ ขอกลับเราก็ให้ค่ะ ให้ลูกค้าหมดทุกคนเลยค่ะ
อืม
มาต้องต้องอิ่มอร่อยมาสนุกแล้วนะคะบรรยากาศ
ดีมาก
บรรยากาศก็สวยๆอยากให้ลูกค้าแบบทั้งอร่อยแล้วก็ทั้งมีความสุข อ่า
โอเค อันนี้ก็จะประกอบด้วยแครอทแล้วก็
แครอท
เอ่อมะละกอนะคะ
มะละกอ ใช่ค่ะ
หอมมากเลยอ่ะ หอมมากมาก
ขนมจีนเลยถ้าตำซั่ว
อ่ะแล้วจัดไป ความยากเนี่ยอยู่ที่การจัดการท่องเที่ยวในสมัยใหม่ที่เป็น never normal เนาะ
เนี่ย อ๋อใช่ค่ะ
มันคงจะต้องคิดละเอียดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เราจะ เราจะ มันจะต้องมีการที่คิดอย่างเป็นระบบ เพราะว่าทุกคน ทั้งคนจัด ทั้งคนจับ ทั้งคนเที่ยวก็กลัวเนาะ เริ่มจากจำนวนคนที่น้อยลงนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าในกลุ่มกลุ่มเดียวนะคะ
กลัวค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็จะมีการสกรีน มีการวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ใส่มาสเสมอ
ใช่ค่ะใส่แมส
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า
เขามีการจัดแต่งอย่างสวยงาม
ก็ไม่รู้ว่าจะอ่าถูกปากหรือเปล่านะคะแต่นี่ จะทานนะคะ
จากกลิ่น
โอเค
และความตั้งใจ
ตั้งใจ
ชนะเลิศเรียบร้อยแล้วค่ะ
<chuckles> อร่อยแน่ แล้วก็จะมีหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะซึ่งตอนนี้กำลังย่าง
เหรอ โอ้ขอบคุณมากย่างอยู่ข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้เราไปทัวร์แล้ว
บาร์บีคิวใช่ค่ะข้างบนเรือค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ เดี๋ยวให้ทาน
ทีนี้นอกจากเรื่องอาหารที่ดีอย่างนี้อะค่ะบริการของคุณวานที่ดูแลคนที่มาเที่ยวเรือยอชได้ได้ข่าวว่าเรือยอชมีหลายขนาดตั้งแต่เล็กหรือน้อยแล้วบางทีมาเที่ยวคนเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่กักตัวนานๆแล้ว
<chuckles> มีเที่ยวคนเดียวมี
มัน มันอาจจะอยากจะทำอะไรอ่ะที่แบบออกมาแล้วก็ออกมาในสิ่งที่ตัวเองรักหรือมาทะเล คนเดียวก็เที่ยวได้เนาะตอนนี้
คนเดียวก็เฟี้ยวได้ตอนนี้
คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะ
<chuckles> มีเหมาลำมานะคะมาคนเดียว
อ่าบริการก็มีอาหารมีมีทุกอย่างกิจกรรมทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะขนของขึ้นมาเราก็ยินดีบริการขนของให้ปิ้งย่างให้ตลอดทริปไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีคนดูแล
ทางน้ำนะคะ ค่ะ กิจกรรมทางน้ำมีหมดทุกอย่าง
มีหมดเลยค่ะดำน้ำ snorkel
นะคะ อ่าทุกอย่างมีอุปกรณ์อยู่ด้านหลังเรือนะคะมีฟินมีมีเรือให้พายนะคะแล้วก็มีห่วงยาง
มีครบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีคายักมี ห่วงยางแพเป็ดแฟนซีเนี่ยเรามีให้หมดให้
ใช่ ใช่ ทำกิจกรรมทางน้ำได้เลยนะ
ตอบโจทย์ให้ลูกค้าสนุกใช่ค่ะแล้วก็จะมี sunset พอรอเย็นสักนิด sunset ที่นี่ก็สวยมาก
อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะไปดำน้ำแล้วก็ ขึ้นมาดู sunset พร้อมกับรับประทานอาหารเย็นฝีมือคุณวาน
ค่ะยินดีค่ะ
นะคะ ก็ขอขอบคุณมากแล้วก็อยากจะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะแฟนคลับ หันมาเที่ยวที่นี่ค่ะลองมาลงเรือรอบพัทยาหรือของของคุณวานเนี่ยมีภูเก็ตด้วยกระบี่ด้วยไหม
ยินดีค่ะใช่ค่ะ เอ่อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะก็คือพัทยาแล้วก็ทางใต้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามการท่องเที่ยวทางเรือของดอกเตอร์ตุลยา Community นะคะ ขอบคุณคุณวานที่วันนี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะคุณหมอ
มาช่วยทำอาหารให้หมอรับประทานแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะหวังว่าทุกท่านก็จะได้มีโอกาสนะคะมาร่วมรับประสบการณ์ดีๆอย่างหมอด้วยนะคะวันนี้เราลาไปก่อนนะคะจะลงไปดำน้ำกันแล้วนะคะเราพบกัน อี พี หน้าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ดอกเตอร์ตุลยา Community ค่ะสวัสดีค่ะ